ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย หมามีท่าทางที่แม่ด่าป๊าป๊าเมื่อกี้ โคตรคูลเลย ตอนนี้เขากินข้าวแล้วล่ะ งั้นหนูดูแป๊บนะ ป๊าป๊ายังบอกว่า ฉันต้องลากคอเต่าออกมาให้ได้ หลังจากนั้นก็หั่นเขาเป็นชิ้น ฮะ ดุขนาดนี้เลยเหรอ มามีคิดว่าถ้าหากป๊าเขารู้เข้าว่ามีคือเต่า มีจะทำไง ทำยังไงน่ะหรอ ไฟเสี่ยวกุย อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมไปหน่อยเลยได้ไหม ก็ได้ฮะ จริงด้วยสิ มีจะไปบริษัทเทคโนโลยีหนานซวง เพื่อกู้ผมคืนเมื่อไหร่หรอฮะ มีไฟเสี่ยวกุยอยู่ น่าจะหาตัวพี่สาว แล้วก็ตามรอยฉีซุยเหยาได้เร็วมากขึ้น เรื่องนี้จะช้าไม่ได้เด็ดขาด แบบนี้แล้วกัน พรุ่งนี้ฉันจะไปบริษัท เพื่อหาโอกาสซ่อมแซมเธอนะ ขอบคุณฮะ มามี เฉินเทียนฮาว อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้ ฉันเตือนแกไว้เลยนะ ยังไงวันนี้ สัญญาฉบับนี้ต้องสิ้นสุดลง ไม่งั้นพวกเราไม่จบกันดีๆแน่ เอ้ยยาคุณพี่ ตอนแรกที่เราเซ็นสัญญากัน ก็ตกลงกันไว้ดีแล้วนี่ ตอนนี้ทำไม ตอนแรกที่เซ็นสัญญาฉบับนี้เพราะไว้หน้าเฟยหนานเฉิง ตอนนี้ไม่ได้ไปมาหาสู่กันแล้ว ได้ยินมาว่า ตอนนี้เฟยหนานเฉิงไร้อำนาจ แล้วใครจะใยดีแกอีกกัน ประธานเฟยหมดอำนาจแล้วเหรอ ทำไมเป็นงั้นไปได้ล่ะ ได้ยินมาว่า ตาของประธานเฟยโดนระเบิดบาดเจ็บ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องจริง เฟยเจินเจินลุงของเขาคงรีบรวมประชุมผู้ถือหุ้น แล้วเตะเขาลงจากตำแหน่งแน่ละ เฮ้อ ไอ้พวกแล่นเรือตามทิศลมพวกนี้นี่ โอ้ย ใครกัน เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ เธอคือคุณหนูใหญ่ตระกูลเฉินเหรอ ผีหลอก เฉินหยูกุย ลูกทรพีอย่างแก มาบริษัททำไมกัน พ่อนี่ ขี้หลงขี้ลืมจริงๆเลยนะ ก่อนหน้านี้พี่หนานซวง ไม่ได้บอกว่าให้ฉันมาฝึกงานดูแลบริษัทหรอกหรือไง ฮึ เรื่องนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ อีกอย่างเด็กโง่ที่ไม่รู้จักร่ำเรียนอย่างแก เข้ามาในบริษัทจะทำอะไรได้ ก็มารับเงินเดือน แล้วก็ช่วยประธานเฉินจากความอับอายไงล่ะครับ แก เอาล่ะ ผมรู้ว่าพ่อไม่ชอบผม เอาแบบนี้ คุณก็หาตำแหน่งว่าง แล้วก็หาที่ให้ผมเล่นหน่อยละกัน ผมรับรองว่าไม่มีทางวุ่นวายคุณแน่ <laughs> หลังจากนั้นแต่แก่นั่นก็จัดการให้นายมาทำงานในแผนกเทคโนโลยีน่ะเหรอ น่าขำจริงๆ แผนกที่ว่างที่สุดในบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งหนึ่ง กลับเป็นแผนกเทคโนโลยีซะงั้น บริษัทเทคโนโลยีหนานซวงประหลาดซะจริง แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันเพิ่งไปห้องคอมเพื่อซ่อมแซมฟังก์ชันบางอย่างของเฟยเสี่ยวกุยมา ตอนนี้มันหยุดการทำงานเพื่ออัปเกรดไปแล้ว จริงสิ เรื่องฉี่ซุยเหยาสืบไปถึงไหนแล้วล่ะ ลูกพี่ ฉันรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของเรา ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงปัจจุบันไว้ให้เธอแล้ว นู่น ส่งเข้าไปให้ที่โทรศัพท์เธอแล้วล่ะ มีบางคนที่ภายนอกเป็นนายหน้าอ่อนที่ถูกครอบครัวใช้ประโยชน์จากรูปร่างหน้าตาในทุกๆด้าน แต่ที่จริงแล้วกลับเป็นแฮกเกอร์อันดับสองอย่างซีโร่ปลอมเก่งเหมือนเธอเลย พื้นหลังครอบครัวเป็นลูกนอกสมรสที่เกิดจากคุณชายฉีและคนใช้ในบ้านลักลอบมีความสัมพันธ์กัน เติบโตมาจากสลัมตกระกำลำบากตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุ 18 ปีพอโตมามีรูปร่างหน้าตาดี จึงถูกตระกูลฉีพาตัวกลับไป รับผิดชอบหน้าที่เป็นสายลับทางธุรกิจ มีเรื่อง gossip กับสาวไฮโซมากหน้าหลายตา ใช่ ถ้าหากไม่มีเรื่องบ้าที่เกิดขึ้น ไม่แน่ ฉันกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันก็ได้ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนกันล่ะ ตรวจสอบไม่เจอชั่วคราวนะ แต่ตามหลักแล้วเขาน่าจะกำจัดร่องรอยตัวเองอยู่ที่เมืองนอกนะ ได้ ฉันทราบแล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ต้องหาวิธีหลอกให้เขากลับมาให้ได้ ฉันกินข้าวก่อนล่ะ ถ้ามีเรื่องอะไร ค่อยคุยกันตอนบ่ายแล้วกันนะ ได้จ้า บาย เอ๊ะ นั่นไฟหนานเฉิงหรือเปล่า ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวได้ล่ะ ทำไมฝันฝันถึงไม่อยู่กับเขา เป็นไง เรื่องนั้นจัดการเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แน่นอนสิ ฉันใช้พลังงานอย่างหนัก กว่าจะขังผู้ช่วยฝานไว้ในห้องน้ำได้ เยี่ยม ได้ยินมาว่า ตาของเฟยหนานเฉิงบอด ครั้งนี้ได้มีโอกาสลองหยั่งเชิงดูพอดีเลย ดีเลยนี่ ถ้าหากเอาผลประโยชน์จากมือของเขามาได้ ก็กินกำไรไปเลยเห็นเห็น <laughs> เฮ้ย แบบนี้อีกแล้ว ข่าวที่เฟยหนานเฉิงได้รับบาดเจ็บเพิ่งเผยแพร่ออกไป คนพวกนี้ก็มีจุดประสงค์ไม่ดีแบบนี้แล้ว เขาแค่สูญเสียการมองเห็น แต่ยังไม่ได้ล้มลงซะหน่อย เฟยหนานเฉิงของฉันน่ะ อยู่อย่างสูงส่งข้างบนมาตลอด เป็นเป้าหมายของคนพวกนี้อยู่เสมอ แต่ว่าเพราะฉัน เขากลับ ไม่ได้การล่ะ ฉันต้องไปช่วยเขา เดี๋ยวตอนที่พวกเราคุยเรื่องผลกำไร ก็จงใจเปรียบค่าตัวเลข เพื่อดูปฏิกิริยาของเขา ไอ้ยา คุณชายเฟย ปล่อยให้คุณรอซะนานเลย อ้าว ผู้ช่วยฝานยังไม่กลับมาหรอครับ เอ๊ะ คุณชายคนนี้คือใครกันล่ะเนี่ย เสียงฝีเท้าเมื่อกี้ ไม่ใช่ของฝานฝานหรอกเหรอ งั้นคนที่นั่งข้างๆฉันคือ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อเฉินอยู่กุย เป็นน้องชายของเฉินฉงซิน พอดีเมื่อกี้บังเอิญเดินผ่านมาพอดี และว่าที่สามีของพี่สาวเห็นเข้า เลยเรียกให้มาทานข้าวด้วย คงไม่รบกวนพวกคุณหรอกใช่ไหมครับ เฉินหยูกุย คนที่เขาว่ากันว่าชอบคั่วสาว7 คนในคืนเดียว อยู่ที่阿拉สกา คนที่ไม่เกี่ยงชายหญิงอะนะ ฮะ ไม่นะ ระดับความไวของการแพร่กระจายข่าวในจีน นี่เร็วจนกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอ คือว่า หืม คั่วสาว7 คนในคืนเดียว ไม่เกี่ยงชายหญิง เสี่ยวอูสูญเสียชีวิตของตัวเองไป เพื่อช่วยขยะแบบนี้เนี่ยนะ คุณชายเฟย พวกเรามาคุยเรื่องสำคัญกันต่อดีกว่าครับ คุณว่าควรให้เฉินอยู่กุยออกไป หุบปาก ทานข้าวเสร็จ นายอยู่ต่อหน่อยนะ พี่สาวของนายไม่อยู่แล้ว ในฐานะที่เป็นพี่เขย มีหน้าที่ต้องสั่งสอนนายแทนเธอหน่อย ฮะ ฉันอยากมาช่วยเฟยหนานเฉิงแท้ๆเชียว ทำไมกลายเป็นงี้ไปได้ล่ะเนี่ย ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ